ไม่ต้องไม่ต้องมือ
โยกมันเขาว่าแม่
ของแล้วเกี่ยวของ
แม่
จับไว้จับไว้ถ้าถ้ามันหมดถ้ามันอยู่ไปหมุนอ่าหมุนหมุนเอาคันลงหมุน
เดี๋ยวมันติดลงน้ำนั่นแหละ
ตั้งขึ้นเรื่อยๆตั้งขึ้นเรื่อย
เออเนี่ยเอาไปโชว์คู่กันนี่ ปลาขึ้นมาแล้ว
ปลาใหญ่
ใช่ตัว
ใหญ่ มาก ตัวนี้
เรื่องชาวบ้านชาวช่องเหลือเกินนะเฮ้ติดเชื้อมาจากเจ๊เมาหรือเปล่าฮะ
ดูน้ำหนักดึงไม่มาเลยครับ
ไม่ปลื้มเลยเนี่ยไม่ได้เต็มใจเลย มาทำอย่างเงี้ยเท่ากับว่าขืนใจพวกเราสองคนเลยนะเฮีย เฮ้ไอ้ห้อยไอ้หอนแกกินเงินเดือนจากฉันแกต้องตามใจฉันอย่าขัดใจฉันเข้าใจไหมอีอี อะไรเราเฮียขืนใจทำไมอ่ะ
เบาๆค่อย
นี่แกสองคนมาก็ดีแล้ว มาช่วยทำอะไรสักนิดหนึ่งมาจับไอ้สองคนนี้ไว้ เดี๋ยวฉันจะ คลี่คลี่
เราเอาที่ตักมาจับกล้องไว้เอา เอามาจับไปให้ ไปไปตักช่วยเพื่อน
พี่อาเนี่ยมันจะแพร่เชื้อแบบในข่าวอ่ะ
นี่แกสองคนมามุ้งงิ้งงิ้งเลยนะมาไวๆเร็วๆมาจับไอ้สองคนนี้ไว้
โอ้โหไม่กล้าช่วยหรือหรอกเดี๋ยวโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดอ่ะ
โอ้
โอ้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 ติดเชื้อผมไม่เอาแล้ว
ไอ้ต้องเพื่อนแล้วโอ๊ย ฉันฉันก็ไม่เอาด้วยนะเดี๋ยวติดคุกอ่ะ ไปก่อนแล้ว
จริงๆเลยเชียร์ อีอี
โอเคหมดเวลาห้านาทีแล้วครับผม
โห หมดเวลาห้านาทีแล้วอะวัยรุ่นเซ็ง
ฉันเริ่มจับเวลาตั้งแต่แกเข้าไปคุยกับนางฟ้าตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เล่นอะไรกันคะเนี่ย
ไม่มีเลยหรอครับ เอาละครับคุณอ๋องผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับเหลือเพียงแค่สี่นะครับจะทำอะไรก็รีบทำตอนนี้นะครับ
ดูกัน
นี่นางฟ้าไปได้หรือยังคะ
อ๋อถ้าคุณนางฟ้าจะไปเนี่ยก็ ทิ้งหัวใจไว้ตรงนี้
โอ้โห
ถ้าทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยจะดูแลเป็นอย่างดีหรือเปล่าล่ะคะ
อุ้ยดูแลสุดชีวิตเลยแหละครับ
ท่าทางมาดีนะพี่ดุ๊ก
แอดเอาแอด
ที่จะยอมหรือ
มันก็แค่ความเชื่อนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับ
มันชิวๆขำๆใช่เนี่ยดูขำๆอย่างนั้นน่ะ
น่าจะหมดละน่าจะหมดละ
อะไรอะไรมันก็ดูแย่ไปหมด
ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมมีความสดใสน้อย
พ่อขอตัวก่อนดีกว่าไปสวดมนต์ไปทำบุญบ้าง ได้ล้างตัวเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น
ไก่
ก็ดีเหมือนกันนะแก แต่เป็นก็แล้วกัน
ไหน
สองสามสาม
ผมก็แค่ดูขำๆนะครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าจะแม่นขนาดนี้
โอ้บึกเว้ย
นั่นดิสงสารปอยอ่ะ
บึก
ผมหมายถึงคุณนานานะครับ
นานาเขินนะ
อุ้ยทำไมรุนแรงจังเลยครับ อย่าลืมบ่อยนะครับ
คุณนางฟ้า ผมส่งขวัญให้ด้วยนะครับ
อะไรเหรอคะ
นี่ไง
จะดีเหรอคะ
โอ้ย
เอาที่ตักลงน้ำเลยที่ตักลงน้ำไว้ก่อนเลย
กับมือเลยนะ
เออลงไปข้างล่างกันละ
เออลงไป
ข้างล่าง
น้องสาว
มันเมื่อยแล้วล่ะ
ไปทั้งสองก็ได้ลงไปข้างล่างไป
ปล่อยด้วยคุณนางฟ้าไปดิ
ท่านมันก็โห่เมื่อยก็นี่
แก คุณนางฟ้าใช่ไหมโดนแน่
หมุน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 
สัตว์ประหลาดบอก
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
ต้องใช้ปลาบึกไป
ปลาบึก
มันจะมีปลาบึกตัวหนึ่งอ่ะสิบกว่าโลอ่ะที่เขาขึ้นตอนนั้น
หลายตัว
นี่นะจ๋าวขึ้นตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นที่ขึ้นอยู่ตรงกรรมการรอบ
เออ
ที่แล้ว
ตัวนั้นใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนั้นใหญ่กว่า เออไอเอกเอกเอาให้น้องเขาหน่อยเอาเลยหมดแล้วล่ะมันหมดแล้วนะดูปลาหมดแล้วนะถ้าไม่หมดมันออกไปแล้ว
ให้ให้หมอนั้นตัก
นู่นดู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 
ให้หมอนั้นตักแล้ว
เออให้หมอนั้นตักเขาเขาเขาสิเอาไปลงโรงเรียนเอกเอกให้ให้เขาตักเอก
เขาตักให้เขาโชว์ผลงานเวลาหัวเขามาค่อยงัดขึ้นเด้อ
เอาหัวมันเชิด หัวมันเชิดขึ้น
หัวมันเชิด
เออ
ปลาบึก
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
ใหญ่ไปอยู่เอาเอาหัวมันเข้าหัวมันเข้าล็อก
เออเออเออได้แล้วนะปล่อยปล่อยปล่อยยานลงยานลงเอกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาถ่ายรูป
ขึ้นมาขึ้นมา
ทั้งสองคนละ
ไปถ่ายสองคนไปถ่ายไปโรงเรียนแล้วไปไปไปจับไปจับเอา
ผลงาน
ไปปลดปลาแล้วเอาไปให้เขาเอาปล่อยลงบอกเขาปลาใหญ่ปลดเลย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 
ปลาใหญ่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 ปลา
ปลดเลยปลดปลดเลยเอกปลด
เบอร์อะไรครับ
เอาเอาออกจะถ่ายรูปให้น้องเขาถ่ายให้ด้วยเขาจะไปโรงเรียนเขาจะไป
โชว์เลย
อะไรเนี่ยเนี่ยเขาถ่ายแล้วเขาถ่ายวิดีโออยู่นะเขาถ่ายวิดีโออยู่
มันเขาไม่ได้แข่งผูก็
เอ้าเขาก็บอกว่ามันติดในปากเขาถามมานะ
ไม่ได้แข่ง
ของของพี่ของพี่
บอ
ของอะไร
อาจารย์นครได้แข่งได้แข่ง
เบอร์อะไร
เบอร์เนี่ย
ไม่รู้เออเบอร์ที่นี่นี่
หนึ่งสองสอง
จานครเบอร์อะไรครับ
เบอร์สามสิบ
สามสี่สามสี่
รอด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 เลยเบนเบนเบนได้ยนได้ยนนี้ไอ้นี่รอด
สามสี่
ตัดไปเลย
พยานใหญ่พยานใหญ่
ออกมาได้มันออกมาได้
ชัดเจน
สามสิบสี่จานคร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวลูกเอาออก
เอาจับหางมันยกขึ้นสองคนสองคน
ไปสองคนถ่ายสองคนนี้ไป
คนละ
เอาจับหางแน่นๆคนหนึงคนหนึงจับหัว
เอาอันเอาผ้าออกคืนเด้อ
คนหนึงจับหัวต้องคีบอ่ะเออยกเลย
มา
เอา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 
จับไว้ดีๆจับไว้ดีๆเอาแบนๆเอาตั้งๆขึ้นตั้งๆขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออ
มองกล้องมองกล้องครับ